อี พี สอง ครั้งที่ สิบเจ็ด วันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองห้าหกแปด บทที่หก นะโมเมพุทธเตชัสสารัตนัตยธรรมิกาเต ชะปสิทธิปสีเทวานาราย นารายปรเมสุสิทธิพรหมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรคกาสมุทธาภูตุงคังคาจะสุพรหมชัยปสิทธิพวันตุเตชยชยธรณิธรณีอุทธิอุทธีนาทินาทีชยชยคาคนละตนละนิสัยนิไลสายเสนะเมนุราช ชะพลนรชีชยชยคัมภีรโสมพีคเนนนาเคนทนาคีปีศาจภูตกาลีชยชยทุนิมิตตาโรคีชยชย สิงคีสุธาธานามุขชาชยชยวรุณ นะมุ มุขสาตราชยชยจัมปานิทาจัมปาทินาคากุลคันทกชยชยชัทธคนนาตรงสุกะ ระผู้ชงสีหพยคทีปา ชยชยวรุณนะมุขตาชาชาตาชิตาชิตะเสนารีปุณณสุทธินรณีชยชยสุขาสุขาชีวีชยชย ธรณีตเรสทาสุชยาชยชยธรณีสาตินสทาชยชยมังคลา รัตยาภคเวชยชยวรุณนายเขชยชยรักเสสุรภุชเตชา ชยชยพรหมเมธคณาชยชย ราชาธิราชสาชัยชยชยปัทวิงสัพพังชยชยอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชยชยมเห สุโรหะโรหะรินเทวาชยชยพรหมาสุรโขชยชยนาโควิรุณหโกวิรูปโขจันทิมาระวี อินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโล วรุโนปิจะอคีวายโยจะพาชุนโหกุมาโลทัตตรัตถโก อัฏฐารสะมหาเทวีมหาเทวาสิทธิตาปสะอาทายโย อิสิโนสาวกาสัพพาชยรามโมพรตุเตชยธัมโมจะสังโฆจะปะ จะทัสสะปะโลจะชยกังเอเตนะสัจเตเชนะชยโสติภวตุเตเตเตนะพุทธเตชนะโสโหตุเตชยมังคลัง ชัยโยปิพุทธสัสสิริมโตยังมารัสสัจจปาปิมโตอปราชโยอุทโธสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาพรหมคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสัสสิริมโตยังมารัสสะจปาปิมโตปราชโยอุทโธสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาอินทคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมารัสสะจปาปิมโตปราชโยอุทโธสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาเทวะคณามเหสิโนชยโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมารัสสะจปาปิมโตปราชโยอุทโธสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาสุปันนคณามเหสิโนชยโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมารัสสะจปาปิมโตปราชโย อุ โคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยะตถานาคคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอยังมารัสสะจปาปิมโตปราชโยอุทโธสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยะตถาสุภมคณามเหสิโนชัยโยปิพุทโพธิยามุเลสยนัง นันเทวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชายสุชยมังคะเลอปาราชิตปัลลังเกสีเสปตาวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธนังคปโตปโมทิตาสุนัขันตังสุมังคลังสุปปาทังสุโหจิตังสุขโนสุมุหุตโตจะสุยิทังพรหมจาริสุ ปทักขนังกายกัมมัง วาจากัมมัง ปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกตวานรพันตเตปทักขิเน เตอัฏฐลัทธาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเน อารักอโรคาสุขิตาโหนทะ สหสเพหิยาติภิสุนันตุโพนโตเยเทวะอสมิงทาเนอธิคตาทีคายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทา รักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินะสาสนังยากาจิปัตตานาเอสังสัพเพปเรนตุมะโนราถายุ ยุตตกาเลปวัสสันตุวัสสัน วัสสังวัสสาระวราหกาโรคาจุปัทถวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายาสุขัง จิตตสุขังอรหันตุยถาระหัง บทที่เจ็ด เอวเมสตังเอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติ เชตะวะเนอนาถปิกัสสาอาราเมตระโขภควาภิกขุมันเตสิภเวภคโวติปทันเตติเตภิกขุภควาปัจจสุงภควาเอตทะโวจะอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมิทิตตาธัมมนิยมตาสพเพสังขาราอนัจจติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิพุชอภิสัมพุชตวาอภิสมิตวาอจิคติเทเสติปัญญาเปติปตเปติวิวารติอวิภัชติอุตานีกโรนติสพเพสังขารานัจจติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานัง อนุปาทาวาตถาคตานังทิตาว สาธาตุธรรมิทิตตาธัมมนิยมตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุช ชิตวาอภิสเมตวาอจิคติเทสีติปัญญาเปติปตเปติวิวารติวิภัชติอุตานีกโรติสพเพสังขาราทุกขาติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมิทิตตาธัมมนิยมตาสพเพธัมมาอนัจจติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชตวาอภิสเมตวาอจิคติเทสีติปัญญาเปติปตเปติอวิวารติวิภัชติอุตานีกโรติสพเพธัมมานัตตาติอิทะอิธมะโวจะภควาอมันอัตตมนาเตภิกขุภควา โต ภาสีตัง อภินันทุนติ บทที่แปด อตีตังนะ วะคะเมยยะนะปฏิกังเข อนาคตัง บุคคลไม่ควรคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้ว และไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่มาไม่ถึง ยะทัตติตัง ปะหินันตัง อัปปัตตจะ อนาคตัง สิ่งใดละไปแล้ว สิ่งนั้นก็ สิ่งที่เป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งที่เป็นอนาคตก็ยังมาไม่ถึง ปัจจุปันนัจโยธัมมังตถะตถะ วิปัสสติ อสังหิรัง อสังกุปตัง วิธานุปโลเย บุคคลใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้า อย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแงนไม่คลอนแคลนเขาควรพอกพูน อาการเช่นนั้นไว้ อัจเฉวะ กิจจมาปะปังโกชัดยามะนังสเวพึงทำ ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังคารันเตนะมหาเสนนะมัจจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่และมีเราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตะมะตันหิตัง ตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอาจิกขเต มุนี พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทที่เก้า สัพเพสังขารานัจจาสัพเพสังขาราทุกขาสัพเพธัมมาอนัตตา อทุวังชีวิตังทุวังมรณังอวัสสังมายามริตพังมรณะปริโยสานังเมชีวิตังชีวิตังเมอนิยตังมรณังเมนิยตังวัตตะอยังกายโยอจิรังอเปตวิญญาโนชุนโทอภิเสสติ ปัทวิง กลิงครังอิวะนิรันถังอนิจจาวัตตสังขาราอุปาทวยธรรมิโนอุปชิตวานิรุชันติเตสังโวปสโมสุโขสเพสตตามรันติจะมรินสุจะมริสเรตเทวหังมาริสรา มาริสามินันทิเมเอถะสังสโย สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไป สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วเกิดแก่เจ็บตายไป สิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเป็นของเรา ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนความตายเป็นของยั่งยืนอันเราจะพึงตายเป็นแท้ชีวิตของเรามีแต่ตายเป็นที่สิ้นสุด ชีวิตของเรามันไม่เที่ยงความตายของเราเป็นของเที่ยงควรที่จะสังเวชร่างกายนี้ตั้งอยู่ได้ไม่นานปราศจากวิญญาณ อันเขาทิ้งเสียแล้วจะนอนทับซึ่งแผ่นดิน ประดุจดังว่าขอนไม้และท่อนฟืนหาประโยชน์ไม่ได้สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ มีความเกิดขึ้นแล้วย่อมเสื่อมไปเป็นธรรมดาครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปมีความเข้าไปสงับ ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงที่กำลังตายอยู่ ที่ตายแล้วและกำลังจะตายเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทที่สิบ ยังกิจจิกุสลังกัมมังสพเพหิพะเตหิกตังปุณณังโนอนุโมทันตุสนันตุโพนโตเทวา เยเทวาอัสมิงทาเน อธิคตาทีฆายุกาสตาโหนตุสุขิตาโหนตุสุขาปมุจจันตุมาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพยาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพยาติ อายาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพปีศาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพอาจาริยุปัชฌายะสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพนักขันตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพสามตินังสมิจจันตุโวบทที่สิบเอ็ด นะโมโพธิสัตโตคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควาบทที่สิบสอง ยาเทวตาสันติวิหารวาสนีทูเปคะเรโพธิคะเรเตหิงเตหิงตาธรรมทาเนนะภวันตุภูชิตาโสติงกโรนเตทะวิหารมัทะเลเถระจมัญชกานาวกาภิกขโวสารามิกาธนาปฏิอุปสกาขมาจโสสานิขมาจอิสดาสปานภูตาสุขิตาภวันตุเตชลาพุชยปิจอสัมภวาสังเสทธาตาภุอาโอ อัตถโบป ปาติกานิยานิกังธรรมวรังปฏิจเตสเพปิทุกขสักโรนตุสังสยังธาตุจรังสตังธัมโมธรรมทารัจจปุคลาสังโฆโหตุสมัคขวะอัฏฐายะจหิตายะจะอมเหรคตุสัทธัมโมสัพเพปิธรรมจริโนวุฒิงสัมปาปเนยมะธัมเมริยภเวเตปสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเน สัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทโวภวสันตุวุฒิภาวายสตนังสมิทธังเนตุเมธินิงมาตาปิตาจะรัจจังนิจังรักขันติ ปุณตกังเอวังธัมเมนะราชาโนปัจจังรักขตุสัพพทา บทที่สิบสามทุกขปัตตาจนิทุกขาพยปัตตาจนิพยโสกปัตตาจนิโสภาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจามิหิสัมปตังปุญญสัมปตัง สัมปตังปุญญสัมปตัง สัพเพเทวานโมทันตุสัพพสัมปสิทธิยาทานังทัทันตุสัทยะสีรังรักขันตุสุภัทธาภาวนาภิรตาโหตุคัจฉันตุเทวตากตาบทที่สี่สัพเพพุทธา โหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสุติโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสุติโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพ เทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสุติโหนตุนิรันตรังบทที่สิบห้า สัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกนัตยังพลังอรหันตานัจเตชนะระขันมัทธามิสุโสสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกนัตยังพลังอรหันตานัจเตชนะระขันมัทธามิสุโสสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกนัตยังพลังอรหันตานัจเตชนะระขันมัทธาสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกนัตยังพลังอรหันตานัจเตชนะระขันมัทธามิสุโสสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกนัตยังพลังอรหันตานัจเตชนะระขันมัทธามิสุโสสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกนัตยังพลังอรหันตานัจเตชนะระขันมัทธามิสุโสสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกนัตยังพลัง อรหันตนาจเตชนะละขันมัทธามิสัพโส อืม ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพุทธมนต์บทนี้ ข้าพเจ้าขอน้อมอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนี พระชน พระพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญนี้ จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าและครอบครัว ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ขอให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าและครอบครัว ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นอยู่ในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาล อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคล ไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งโอเลได้สร้างขึ้น ให้เปี่ยมไปด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพ อันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและผู้บูชาด้วยเทอญ